ข่าวดี เดือนตุลานี้ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการ รับเงินเร็วกว่ากำหนด เนื่องจากติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ก็มีข่าวๆของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการมาบอกให้ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านได้รับฟังรับชมกันนะคะสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการนะคะ ทางกรมบัญชีกลางภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังก็จะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุและคนพิการทุกวันที่สิบของทุกเดือน แต่ปรากฏว่าวันที่สิบตุลานี้เขาเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ คือวันหยุดราชการนั่นเองนะคะ ทางกรมบัญชีกลางจึงได้เลื่อนโอนเงินให้นะคะ ในวันศุกร์ที่เก้าตุลาคมนะคะสำหรับการตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการประจำเดือนตุลาคมสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยตนเองเลยนะคะ ด้วยมีรายการตามขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ หรือสอบถามข้อมูลโดยตรงกับ call center ได้เลยนะคะ ที่กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะคะ วิธีตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการในเดือนตุลาคมนะคะ กรมบัญชีกลางพร้อมในการเบิกจ่ายเงินงบประมาณสำหรับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการของเทศบาลเมืองและเทศบาลนครที่เป็นหน่วยงานรับงบประมาณโดยตรงนะคะ ทั้งนี้ขอเน้นย้ำให้สธ.นะคะ ตรวจสอบงบประมาณให้ครอบคลุมจำนวนผู้มีสิทธิ์และสอดคล้องกับปฏิทินการจ่ายเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินครบถ้วนตามกำหนดเวลา นอกจากนี้ทางทางโฆษกกรมบัญชีกลางก็ได้กล่าวเพิ่มเติมสำหรับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการในเดือนถัดไปยังคงจ่ายในวันที่สิบตามระยะเวลาเดิม ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามที่ call center กรมบัญชีกลางได้เลยนะคะ ย้ำนะคะ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาทำการนะคะผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคุณสมบัติก็ของผู้มีสิทธิ์นะคะ ก็มีสัญชาติไทยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่ผู้รับเงินบำนาญ เบี้ยหวัด บำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันนะคะ ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ที่ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือ ผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำนะคะ ยกเว้นผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์นะคะ ผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองห้าสี่แปด หรือผู้ที่ได้รับสวัสดิการอื่นๆตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะ เอกสารหลักฐานนะคะ บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้าน สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารพร้อมสำเนากรณีขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคารนะคะ วงเล็บรายชื่อธนาคารขึ้นอยู่กับการดำเนินการของแต่ละพื้นที่ให้ติดต่อทางเจ้าหน้าที่โดยตรงนะคะ เอกสารหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ วงเล็บกรณีผู้สูงอายุไม่สะดวกดำเนินการด้วยตนเองนะคะ หนังสือมอบอำนาจวงเล็บแบบฟอร์มมอบอำนาจขึ้นอยู่กับการดำเนินการของแต่ละพื้นที่ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับมอบอำนาจ การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจ่ายทุกวันที่สิบของเดือนหากเดือนใด ในวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการก็จะ เลื่อนนะคะ ก็จะเลื่อนจ่ายนะคะ จ่ายเป็นรายเดือนแบบขั้นบันไดดังนี้นะคะ ผู้สูงอายุหกสิบปีถึงหกสิบเก้าปีก็จะได้รับหกร้อยบาท ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีก็จะได้รับเจ็ดร้อยบาท ผู้สูงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีก็จะได้แปดร้อยบาท ผู้สูงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะคะ สถานที่ลงทะเบียนก็กรุงเทพมหานครนะคะ ติดต่อสำนักงานเขตที่ผู้สูงอายุมีชื่อในทะเบียนบ้านนะคะ ต่างจังหวัดติดต่อที่องค์กรบริหารส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ หรือเทศบาลผู้ที่ผู้สูงอายุมีชื่อในทะเบียนบ้าน การสิ้นสุดการได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ผู้สูงอายุถึงแก่กรรมนะคะ แล้วก็ขาดคุณสมบัตินะคะ แล้วก็แจ้งสิทธิการขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะคะ สิทธิเบี้ยความพิการนะคะ สำหรับสิทธิเบี้ยความพิการความพิการเป็นคนพิการทุกคนที่มีสมุดและบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ มีสิทธิ์ลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการคนละห้าร้อยบาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งเดิมเฉพาะคนพิการที่ไม่มีรายได้เท่านั้นนะคะ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละห้าร้อยบาท นอกจากนั้นคนพิการผู้สูงอายุหรืออายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปก็มีสิทธิ์ได้รับทั้งเบี้ยความพิการและเบี้ยผู้สูงอายุรวมเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ผู้มีสิทธิ์ที่มีข้อมูลจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะคะ คนพิการที่ลงทะเบียนในกรุงเทพมหานคร แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสาม รายนะคะ คนพิการที่ลงทะเบียนในเมืองพัทยา หนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบหก ราย สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือโทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ สามศูนย์เจ็ด นะคะ รายละเอียดจดทะเบียนคนพิการนะคะ คนพิการที่ประสงค์จะจดทะเบียนคนพิการเพื่อนำสมุดประจำตัวคนพิการนะคะ ก็ไปขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆได้ตามพระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการพศสองห้าสามสี่ต้อง ดำเนินการดังต่อไปนี้นะคะ สถานที่จดทะเบียนคนพิการนะคะ สำนักงานคณะกรรมการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการกรมประชาสงเคราะห์นะคะ ถนนกรุงเกษม เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ ศัตรูพ่ายนะคะ ขอโทษค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ โทร หก สอง แปด สอง ห้า หนึ่ง ถึง เก้า นะคะ สำนักงานประชาสงเคราะห์จังหวัดที่ศาลากลางจังหวัดซึ่งเป็นภูมิลำเนาหรือจังหวัดที่คนพิการอาศัยอยู่นะคะ เอกสารที่จำเป็นก็เอกสารที่คนพิการต้องนำไปยื่นที่สถานที่จดทะเบียนได้แก่เอกสารรับรองความพิการ ขอได้จากสถานพยาบาลของรัฐ เช่นสถานีอนามัย สถานี สถานีอนามัยนะคะ โรงพยาบาลประจำอำเภอ และโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะ และโรงพยาบาลจิตเวชเป็นต้นนะคะ ต้นฉบับและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวข้าราชการ หรือบัตรประจำตัวต่างด้าว หรือเอกสารอื่นที่ราชการออกให้นะคะ ในกรณีเป็นเด็กที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวก็ใช้สูติบัตรแทนได้นะคะ ต้นฉบับนะคะ เอาต้นฉบับเลยนะคะ และสำเนาทะเบียนบ้านหนึ่งใบนะคะ รูปถ่ายหนึ่ง อ่า ขนาดหนึ่งนิ้วนะคะ สองรูป รูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้ว สองรูปนะคะ ย้ำนะคะ
การจดทะเบียนแทนนะคะ ถ้าคนพิการไม่สามารถไปจดทะเบียนด้วยตนเองนะคะ ให้มอบผู้อื่นไปจดทะเบียนแทน โดยผู้จดทะเบียนแทนต้องนำเอกสารสำหรับต่อไปนี้นะคะ ไปยังสถานที่จดทะเบียนนะคะ เอกสารสำหรับจดทะเบียนของคนพิการในข้อสองทั้งหมดนะคะ เอกสารของผู้จดทะเบียนแทนได้แก่ต้นฉบับและสำเนาบัตรประจำตัวบัตรประชาชนนะคะ บัตรประจำตัวข้าราชการนะคะ บัตรประจำตัวต่างด้าว หรือเอกสารอื่นๆนะคะ ที่ทางราชการออกให้นะคะ ต้นฉบับและสำเนาทะเบียนบ้านหนึ่งใบนะคะ ใบมอบอำนาจจากคนพิการหรือหนังสือรับรองจากทางราชการซึ่งขอได้จากกำนันผู้ใหญ่บ้านและนายอำเภอเป็นต้นนะคะ คำสั่งศาลในกรณีที่ศาลสั่งให้คนพิการเป็นคนเสมือนนะคะ เสมือนไร้ความสามารถไร้ความสามารถนะคะ คำสั่งศาลเรื่องการจัดตั้งปกครองคนพิการในกรณีที่คนพิการไม่มีบิดามารดาหรือบิดามารดาถูกถอนอำนาจปกครองคนพิการนะคะ สมุดประจำตัวคนพิการ คนพิการที่จดทะเบียนแล้วจะได้รับสมุดประจำตัวคนพิการ ซึ่งต้องนำไปแสดงเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ อันหนึ่ง สมุดประจำตัวของคนพิการนะคะ มีอายุ ห้า ปีเมื่อกำหนดต้องไปจดทะเบียนใหม่ ถ้าสมุดประจำตัวคนพิการสูญหายให้แจ้งความที่สถานีตำรวจ และนำใบแจ้งความไปยื่นขอจดทะเบียนใหม่นะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารนะคะ ขอเป็นกำลังใจหนึ่งไลค์นะคะ หนึ่งคนติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ